สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกครั้งนะครับกับเกม Left 4 Dead 2 นี่จะเป็นการ stream ครั้งแรก เอ๊ะ หรือเปล่า
Coach, I hate to break it to you, but I don't think they're actually here.
หลายๆคนเคยเล่นกันแล้วนะครับเกมนี้ ก็ส่วนใหญ่แล้วจะต้องเคยเล่นกัน ปกติมันจะเล่นออนไลน์ได้นะ
So we got to set up to rock and then fight zombies.
แต่ว่า
This is the best day of my life.
ไม่รู้ว่ามันเล่นได้ไหมตอนนี้ ถ้าปกติมันจะเล่นออนไลน์ได้ ตอนนั้นผมเล่นแมปนี้ไป แต่ใช้ปืนนี้แล้วแพ้ แล้วเปลี่ยนนะแค่นี้มั่ง ไปชนะ เป็นไงเลือดสาดเลย เราจะมาเล่าเรื่องราวที่สวนสนุกสุดหลอนนะครับ สวนสนุกนี้ไม่ใช่สวนสนุกสิ อันนี้เป็นคอนเสิร์ตนะครับ วง Midnight Rider Rider มี S ด้วยนะครับผม The Bed โอ้จุดๆอะไร อะ
I ever tell you about the time Keith and I made fireworks?
โท อีล็อก ล็อก โอเค ครับผมก็อ่าน
I didn't know shit about chemistry, but Keith figured gasoline burns, doesn't it?
ไม่ค่อยออก บ่นอะไรก็ไม่รู้ ครับ
Third degree burns on 95% of his body.
โอเค โอเคโอเค
Man, people in the next city over were calling to complain about the smell of burning skin.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาอีกแล้ว ยืนมองหน้า มองหน้าอะไรเงี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเคยเห็นเลือดสาดไหม
Okay.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเลือดสาดเลยอุ้ยเลือดสาดเลยน่าสงสาร
Reloading.
โคตร epic แห่งหน้าของความสงสาร ไปกันเลยครับ เปิดประตูชีวิตไป เปิดประตูผิดชีวิตเปลี่ยน อือหือปวดหูแล้ว นี่เลยหายเลย เป็นไงล่ะ ผมนี่ อุ้ย อุ้ย มายิงวิ่ง นี่นี่หูกระเด็นนะครับ ไม่โคตรแรงอ่ะ ปืนอ่ะ อุ้ย แขนขาด สับประงบ สับประงบ อุ้ย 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 เศร้าเหรอ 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 นี่หายเศร้าเลยเป็นไงล่ะ
Reload.
ว่าจะเดินบอกกดน้ำ เลือดกระฉูดขนาดนี้ คงไม่กินแล้ว คงไม่ได้กินดีแล้ว ไปครับ รีบเล่นนะครับ รีบจบนะครับผม เราจะไม่ยืดเยื้อนะครับ ถ้ายืดเยื้อเราจะพ่ายแพ้กับมันได้นะครับ ต้องเรียกมันมารวมนะครับ อุ้ย ตัวเบลอ โอ้ย ไอ้ห่า ตัวเคี้ยเนี่ย แขนใหญ่ข้างเดียว บ้าไปแล้ว มีไหม ไม่มี ห้องนี้มีไหม เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย อุ้ย หัวขาด หัวขาดเลย เช็คก่อน หัวขาดจริงไหม โห ไม่เหลือ โหดไม่โหด เกะกะ โอ้โห เดินกัน ทางอื่นก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ เกะกะกันจริงๆเลย แป๊บนึงครับ มาแล้วครับ โอ้ย นั่นอะไร อุ้ย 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 สับประงบเนี่ย สับประงบยาวครับเนี่ย โอ้ย เลือดกระฉูดจริงๆในเกมนี้เนี่ย สุดยอดไปเลย นั่นก็ร้องไห้ มั่งสงสัยสู้ อุ้ย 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 อะไรเขียวๆ โอ้โห ไอ้เขียวนี่เอง อุ้ย โอ้ย ปูมันเละว่ะ ไม่เหลือว่ะ คิดจะมาเล่นกับใครไม่เล่น คิดว่าเล่นกับ อากิโดะ อุ้ย อุ้ย ไอ้อ้วน โอ้โห ดู อุ้ย ทำไมมันเลือดยิงแล้วเลือดกระฉูดอย่างนั้นล่ะ บ้าไปแล้ว มองหน้านี่ไงล่ะ นัดเดียวรู้เรื่อง
Bottle of puke here.
บอกเลย ดื้อไงพวกนี้มันดื้อไงรั้นไง โหมากันเต็มเลย สวัสดีชาวโซเชียลแคมนะครับที่ออกไปในชีวิต
Tossing a bile bomb.
เต็มเลย ครับครับ
Protecting the hood.
ทำไมมันวิ่งโอ้มันวิ่งมาเต็มเลยอุ้ยเขียวๆนี่อะไรเนี่ย อ๋อพิษเขียวๆของตัวเขียวๆนี่เองครับ ทางที่ดีคือถอยก่อนครับ พิษของมันรุนแรงมากโอ้ย
Reloading.
ศพเต็มไอ้นี่ไม่เข็ด พวกนี้ต้องเอาให้เข็ดไม่งั้นไม่หยุด อุ้ย สายกระหน่ำสายบู๊ ยิงไม่ยั้ง ขอให้บอก
Oh, this is my new favorite.
เดี๋ยวเราจะวางแผนกันใหม่นะครับเกมนี้ เพราะดูทรงแล้วเดี๋ยวไม่ชนะ ทางที่ดีเก็บไอ้นี่ไปก่อน เราจะเก็บพลุขึ้นไปก่อนนะครับเราจะไปตั้งจุดยุทธศาสตร์อยู่ข้างบนบนไหนดีดีแล้วกัน บนนี้ พอตั้งยุทธศาสตร์เสร็จปั๊บเราก็ เก็บไอ้นี่ขึ้นมาไว้ข้างบนแล้วพอซอมบี้มา นั่นแหละซอมบี้ โยนไว้ปั๊บแล้วก็ลงไปอีก เก็บขึ้นมาแล้วก็โยนเอาไว้ขึ้นมาโยนไว้ครับ โยนเอาไว้ข้างบนเหมือนเดิมนะครับ เราจะได้เพราะว่ามันจะมีปุ่มเรียกซอมบี้ใช่ไหมล่ะหน้าคอนเสิร์ตอะถ้าผมจำไม่ผิดอะ อ้าวไอ้เหี้ยแล้วไปไหนแล้วล่ะเมื่อกี้ถืออยู่เลยขอโทษที่หยาบนะครับ เอ้ากระโดด
Hey, can somebody wait up?
จน
I gotta heal.
จะตาย
Oh, yeah.
ไม่ได้ดังใจเลยจริงๆนี่ต้องปืนคู่ สุดยอดไปเลย ได้ปืนคู่นะครับตาที่แล้วไม่เห็นมีปืนคู่ให้ผมเลย นี่อยู่นี่ไอ้นี่หรือเปล่าที่เราต้องถือมาข้างบน ไปโยนไว้โยนไว้โยนไว้ โยนไว้ จะเลือดกระอักลงมาที่สูงนี่เลือดกระอักตลอดเลย
Turn on the lights!
ผมเลือกอธิบายนี้คือพุ พอเราปาปุ๊บเราต้องยิงมันจะระเบิดตึ้มหรือเปล่านะ ถ้าจำไม่ผิดเพราะยังไม่ได้ลองเหมือนกัน หรือจะลองก่อนไหม ลองดูก็ได้นี่ นี่เห็นไหมมันคือพลุครับโอ้เจ็บด้วยเจ็บด้วยประเด็นเลยอะ พลุเจ็บด้วย นี่ลืมไปเลย เฮ้ยนี่สุดยอดไปเลยว่ะเสียไปตั้งนัดหนึ่งกู ไอ้เพื่อนก็ไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยนะครับอย่างว่านะ ไอ้พวกนี้มันไม่มีประโยชน์ เก็บอะไรอีกเก็บอะไรอีก ลองลบ คิดได้ดีว่าต้องเก็บอะไรบ้าง <coughs> นี่กัน
Have to figure out how to turn all this stuff on.
ไม่เราต้องใช้คู่กับ นี่เก็บคนละอันครับ
Grabbing first aid.
Pills.
ถ้าใครใช้เลือดแล้วให้เก็บนะครับ อย่าหาว่าไม่เตือนนะครับผม เตือนแล้วนะครับ ไม่เก็บตายอย่างเดียว ตายอย่างเขียดเลยด้วย ข้างบนนี้น่าจะมีอาวุธลับ มียังปะไม่มีเลยโอ้โหคิดผิด ลง ไม่ได้เรื่องละ นั่นน่ะมันจะมีขวดที่ไว้ ล่อมันนะ
Hit the lights.
โอเค it arrives on your left เข็มฉีดยาก็ สำคัญ
Grabbing a shot.
เก็บ เพื่อนเราเลือดเยอะละเราฉะนั้นเราต้อง เอา
I'll hold on to these pills.
นี่เอานี่ก็ได้เอานี่ด้วย หายหลุดไปนู่นทำไมเราเขาเก็บไงอะ เก็บไงอะทีเนี้ย
Turn on the lights!
ไม่เป็นไรปล่อยมันค่อยไปยิงเอาข้างในก็ได้ แต่เดี๋ยวผมจะกดแล้วนะรอแป๊บหนึ่ง หยุดจะตั้งให้ดีนะครับ ไม่งั้นอะแพ้ได้จริงๆมันเยอะมากอะ เป็นฝูงเลยอะ เราจะทำตามสัญญา
Lights!
กดครับกดนี้แล้วเราต้องกดไหนต่อนะผมจำไม่ผิดอะ เฮ้ยแต่ ผมหาเนี่ยไอ้ระเบิดอีกรูปแบบหนึ่งอะมันจะต้องมีไม่ใช่เหรอ เอ๊ะทำไมไม่มีเลยปะ ซอมบี้มาแน่ไม่ต้องห่วง คุณไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะไม่มีซอมบี้เลยดี แม่งมาแน่ๆและเยอะซะด้วย
It's like we're roadies for the Midnight Riders.
ไอ้เหี้ยสกายดูโลดิเหี้ยอะไรล่ะ มาแล้วโอ้ย ผมว่าแม่งมาแล้วว่ะเสียงเหมือน มาแล้วชัวร์โอ้ตัวเบลเลอร์มาก่อนเลยเหรอ
Charger! Look out now!
ชิบหายเพื่อนกู
Ball.
เพื่อนกูโดนไปแล้วหนึ่ง
Hey, look out!
นี่กูโดนละ ทำไมเพื่อนกูเละอย่างเงี้ย อะไรวะเนี่ย อุ้ยนั่นจะรอดไหมนั่นน่ะ มีคนช่วยแล้วนะ
Reload.
เปิดมาไม่ค่อยดีนะครับตอนนี้ จะตายห่ากันหมดแล้ว ช่วยยิงก่อน อย่าหาว่าไม่ช่วยยิง
Hey, look out!
ต้องยิงไอ้นี่ครับงานนี้ ซึ่งอาวุธลับเท่านั้น กูจะแย่แย่แย่เพื่อนแย่ว่ะ
I'm a reload.
แย่กันหมดเลยอะไรวะ มึงปั๊มเลือดกันด่วนๆเลยไอสัตว์เย็ดโด ช่วยยิง
Hey, I'm reloading.
แย่ว่ะ
Got some chest paddles.
ปั๊มเลือดยังไงอะ ต้องปั๊มยังไงอะปั๊มอะไรอะแล้วผมต้องกดแล้วผมจะเอาเลือดอะไรไหนวะเนี่ย
You're shooting me again.
โยนเลือดทิ้งไปไหนแล้ววะโอ้โห เจริญพรครับงานนี้เอ้ยยังเก็บได้อยู่ยังเก็บได้อยู่
I'm down.
โอ้โหผมไม่รอดแน่เลยดูทรงแล้ว
Help, help.
Help me help me help me ฮัลโหลฮัลโหล help me help me ครับ help me ไอ้ขอโทษครับผมพลาดจริงอันเนี้ย
Reloading.
พลาดจัดเลย วางแผนมันไม่ดี
Reloading.
ที่ปั๊มเลือดก่อนเลยเดี๋ยวมันมาแน่ไม่ต้องห่วง
Watch out for a second. I have to heal.
Hunter! That fixed me up real good.
ไปเอาระเบิด อีกอย่างนึงเอาระเบิดเอาระเบิดระเบิดเท่านั้น
Gonna play with fire.
ระเบิดเท่านั้นจะเยียวยาทุกสิ่ง
Hey, fire's coming! Reloading.
เพื่อน
Reload.
ระเบิดไฟเอาระเบิดไฟเพิ่มเลย ด่วนๆเลย
Throwing a Molotov.
ฉันเล่นไฟเท่านั้นปะ ตัวอะไรไม่รู้ตัวหาอะไรไม่รู้โอ้โหแม่งมากันเต็มเลยว่ะผมว่าผมไม่ไหวบางงานเนี่ย ไหนจะไอ้นี่ เพื่อนขึ้นมาขึ้นมา เดี๋ยวขึ้นมาอยู่ข้างบนไว้เชื่อผม ข้างบนน่าจะรอด อุ้ยเบอร์ครับเบอร์ ติดเบอร์ครับตอนนี้ ติดเบอร์โดนไฟครับไอคลิป งานเข้าครับ โดนพิษครับโดนพิษ อุ้ยโดนพิษครับ โดนพิษครับ ตอนนี้เพื่อนไม่แย่ครับผมแย่ครับ
Grenade launcher.
ไอ้ห่าเพื่อนไม่แย่ผมแย่ครับตอนเนี้ย อุ้ยผมแย่ครับงานนี้ <laughs> ผมแย่จริงครับ คืออะไรวะมันยากจังอะ Help me help me หาอะไรอะไอ้สัตว์กูเอาตัวไม่รอดเลยเย็ดเข้ ไม่เดินช้างเงี้ย แป๊บนึงเอาเลือดเลือดเข้าใจเปล่าพวกมึงเก็บเลือดกันหมดยัง เนี่ยเลือดอะ มาเอาหมด เลือดก่อนเลือดก่อนเร็ว ยิงกันไว้ยิงกันไว้ ยิงกันยิงกัน ปั๊มเลือดก่อนปั๊มเลือดก่อน สุดยอดเลย ไอ้ห่านี่ไม่ตายวะโคตรถึกโคตรถึกชัดๆ ตายแล้วเว้ยตายแล้วเว้ย ใครโอ้ใครสาหัสบ้าง
Let me use this. Let me use this health kit.
โอ้ยอะไรวะเนี่ยมันกดไม่ได้วะ กูจะให้เลือดมึงก็กดไม่ได้เจริญจริงๆวะเฮ้ย เฮ้ยเครื่องบินมาทุกคนขึ้นเครื่องขึ้นเครื่องขึ้นเครื่องเลยขึ้นเครื่องเอ้าขึ้นเครื่องขึ้นเครื่องเอ้าเหี้ยขึ้นเครื่อง เครื่องบินไอสัตว์ไม่ใช่ เครื่องบินไอเหี้ยเครื่องบินอยู่นู่น เครื่องบินเครื่องบินมึงขึ้นเครื่องขึ้นเครื่องไอเหี้ยไปงั้นตายขึ้นเครื่องอย่างเดียวเอากูตายไหมเนี่ยในเนี้ย อุ้ยไม่น่าจะรอดหรือเปล่าวะ เครื่องบินกูเครื่องบินเอ้ยไม่เขาเรียกเฮลิคอปเตอร์สินะ ผมไม่น่ารอดหรอกครับ มันตายยังครับ ผมจะตายกับผมกับมันใครจะตายก่อนกันครับงานนี้ ไม่รอดอีกแล้วนะครับ โอ้โหดูเขา จบไปแบบ ไม่รอด คือไม่รอดอีกแล้วครับเครื่องบินอยู่ตรงเฮลิคอปเตอร์อยู่ตรงหน้า ไม่รอดครับ นี่ไม่รอดครับ สุดยอดครับนี่แค่ระดับ normal ยังไม่ใช่ระดับยากที่สุดแต่ผมไม่รอด
Here's the plan.
สุดยอดไปเลยครับเกมนี้
First, we look for supplies.
แม่งยากสม คำล่ำลือเลยสำหรับ
Then we start the midnight rider finale.
ผมนะ สำหรับคนอื่นผมไม่รู้
All kinds of fire.
ว่าผมควรพอก่อนนะครับ <laughs> ไม่ไหวแล้วครับเล่นต่อ มีหวังได้แพ้อีกแน่ความเครียดเข้าสมอง ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ